เอาละครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า Egg War นะครับ Egg War ก็คล้ายๆกับ Bed War นะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเปลี่ยนจากเตียงเป็นไข่อะครับ นอกนั้นก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยเปลี่ยนจากทุบเตียงเป็นทุบไข่อะไรแบบนี้ แล้วไข่ของเราอยู่ไหนวะ ต้องขึ้นไปบนนี้ใช่ไหมถึงอ๋อ นี่ไงไข่อยู่นี่นะฮะ เราต้องไปทุบไข่ของศัตรูนะครับผม นะฮะ จัดไปครับ ได้แอปเปิลทองมา2ลูกก่อนตอนเกิดนะฮะ เพื่อนเรามี5คนนะครับ เราอยู่สีไหนวะเนี่ย เราอยู่สีม่วงนะฮะ จัดไป คือฟาร์มของตรงไหน อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ฟาร์มของครับ ฟาร์มด้วยหน่อยได้ไหมครับ นายฟาร์มตัวคนเดียวหลายเพื่อน โอเค อยากฟาร์มนัก ฟาร์มไปเลย แกฟาร์มไปเลย ฟาร์มไปจนอิ่มเลยนะเพื่อนนะ โอเค เพื่อนเราก็กำลังต่อไปกลางนะฮะ จังหวะนี้ครับ นะ อันนี้ตายเกิดใหม่ได้นะฮะ ในเมื่อแบบ egg ยังอยู่นะ ไข่ยังอยู่ โอเค แล้วผมไปกลางกัน มันจะมีให้เก็บเป็นเหล็ก เป็นทอง เป็นเพชร แล้วก็เป็น emerald นะฮะ ซึ่ง emerald เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ หายากสุดปะ ก็ไม่รู้นะครับผม แต่ตอนนี้กูโดนกระซวกแล้วนะครับ เพื่อนช่วยด้วย help me please my friend กูกลับแล้วเว้ย <laughs> โอเค เพื่อนเราเอาอยู่ไหมครับ จังหวะนี้เพื่อนเรา vs สีส้มนะฮะ เพื่อน vs สีส้มครับ เราก็จะไปช่วยกระแทกนะฮะ ช่วยกระแทก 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 ช่วยกระแทกนะแล้วกัน นี่ โดนลุม โดนลุมเป็นไง โดนลุมแล้วเป็นไง โดนลุมแล้วแกเป็น นี่ เอาบล็อกฟาดหน้า เอาบล็อกฟาดหน้า โดนลุมแล้วแกเป็นยังไงฮะ นี่ บล็อกฟาดหน้า บล็อกฟาดหน้า กูแตกเลยนะครับ <laughs> ไปซ่ากับเขา เจ้าของไม่มีอาวุธ ไอ้บ้า ผมนี่ก็บ้าบอนะ บ้าบอ <laughs> เจ้าของไม่มีอาวุธแหม แล้วก็ไปซ่ากับเขาได้ยังไง นะครับผม แล้วก็ฟาร์มเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เอาอาหารครับ เอาชุดกงชุดเกราะไหม ชุดเกราะได้ยัง โอเค ได้ชุดเกราะนะฮะ หลังจากนั้นก็ทำบล็อกหน่อยครับ บล็อกไว้ต่อให้ตัวเอง เอ้ย เพื่อนเราปะเนี่ย โอ้ ตกใจ <laughs> นึกว่าใคร นึกว่าไม่ใช่เพื่อน โถ่เอ้ย โอเค เอ้า ด่านนี้ไม่มี emerald หรอกเหรอ ผมคิดว่ามันจะมี emerald นะ แต่แบบมาก็ไม่เจอครับ อะไรแบบนี้นะ ไม่เป็นไร เอาเพื่อนเรานี่หว่า Whatดี my friend อู้ทอง มันคือทองครับ เราสามารถเก็บทองไปใส่เครื่อง generator ที่ฐานเราได้นะฮะ เพื่อที่จะให้มัน ก็เรียกว่าอะไร ให้มันแบบทรงประสิทธิภาพมากขึ้น คือผลิตทอง ผลิตเพชร ผลิตนู่น ผลิตนี่ได้เร็วขึ้นนะครับ นะ แล้วก็ เอ้ย ตรงนี้ไม่มีใครมาหรอกเหรอ โถเอ้ย ไม่มีใครมา โอเคเพื่อนใส่มันเลยเพื่อนใส่มันใส่มันใส่มัน kill him kill him เออเออมันไปไหนละหวัดดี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  my friend เฮ้ยนายจะหนีไปไหนเหมือนรอครับตอนมาแรกๆเหมือนรอโดนเพื่อนเรากระซวกหน้าเขาให้นะฮะตกตายเลยทีเดียวเออขอบใจมากเพื่อน <laughs> ถ้านายไม่มานี่เราก็ไม่มีดาบจะไปฟาดกับมันเหมือนกันนะ เออ โอ้โหเพื่อนเราโดไปก่อนแล้วไม่เพื่อน ตรงกลางไม่มีมารออะไรเลยนะฮะ ฮึบโดดป้ายเรียบร้อยครับผมเก็บมาอิ่มหนำสำราญกับการฟาร์มครั้งนี้ เอ้ยยังไงยังไงยังไงนี่ยังไงเออเออเออให้เพชรให้เพชรเออเออเออทำดีทำดีทำดีแล้วไม่ตาย <laughs> ทำดีแล้วจะไม่ตาย เออ ทำดีมีรางวัลนะเพื่อนนะ <laughs> อยู่ดีๆมันเอาเพชรมาให้เฉยเลยเออปล่อยมันไปปล่อยมันไป ให้เพชรเราแล้วนะครับ ใจดีใจดีดีมาดีกลับไม่โกงเออ <laughs> เออ นะ อันนี้คืออะไร อัปเดต generator ให้เร็วขึ้นตอนนี้อยู่เลเวล1นะฮะ เดี๋ยวผมจะอัพมันนะครับ ใช้10ก้อน โอเค เห็นไหมเป็นเลเวล2แล้ว เพชรก็จะเกิดเร็วขึ้นนะ อันนี้ก็ทองนะครับ อัปเดตใช้10 diamond เลยเหรอ <laughs> มันเป็นเลเวล2แล้วครับ ใช้10 diamond ในการอัปเกรดเครื่องนะฮะ แล้วก็มันก็จะเพิ่มเป็น20ปะเออ เป็นระดับ2แล้วมันก็จะเพิ่มเป็น20 30 40 50 60ไอ้เครื่องนี้ถูกอัพหรือยังวะเนี่ย เครื่องนี้เป็นเลเวล2แล้วใช้ทอง20ก้อนในการอัพไปเลยครับผมมีครับเลเวล3แล้วครับ เลเวล4ใช้ทอง50ก้อนโอพีมึงโอ้เอ้ยแต่กูมีอ่ะบ้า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 ตามโอ้โห เลเวลตันแล้วอัพอีกได้ปะอัพอีกได้ปะอ๋อ fully upgrade เออ fully upgrade แล้วโอ้โหได้คนเยอะคนรวยบอกเลยคนรวย รวยเกิน <laughs> รวยเกิน <laughs> เออเอาชุดเกราะมาก่อนแล้วกันครับผมอ๋อโอ้เกราะมันใส่ให้เราเลยใช่ปะโอ้ดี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 นะครับผม ดูเด็กโอ้โหเพื่อนเราแม่งยืนแช่ ได้เพื่อนได้ตามใจครับตามใจเพราะว่าแบบแล้วไงอะครับคือแบบโอ้โหของก็เยอะจัดนะเยอะจัดประหลัดบอก คือแบบถ้าเครื่อง generator ทำงานเต็มที่นะมันจะแบบ โคตรโคตร cool อันนี้ใช้โอ้โห25ก้อนเลยล่ะแต่มันเวลแต่เพื่อนเราอัพเป็นเวล2แล้วครับ ก็ดีนะก็ดี ก็ดีก็ดี โอ้โหเครื่องนี้แม่งเร็วจัดดูเลยครับทุกคน <laughs> อัพเป็นเลเวลตันแม่งเร็วจัดจัดเลยนะฮะ เออเอาอะไรดีเอาอาหารแล้วกันนะอาหารมาก่อน iron อันนี้ใช้โกนี่ใช้ iron แครอททองนี่มันเพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่ออะไร มันก็ใช้ iron เหมือนกันปะ เยอะเยอะเยอะหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี เออนึกว่าทีมอื่นมานะครับเอ้ยผมยังไม่ทำดาบทำอะไรเลยเนี่ย ใช้เพชร10ก้อนในการอัปเกรด โอเคมี2ก้อนละ3ก้อนละ เยี่ยมเราจะมาเก็บของมาอัปเกรดให้เพื่อนแล้วกันเนาะให้เพื่อนเป็นสายบวกครับผมคงบวกไม่เก่งเท่าเพื่อนหรอกนะ เออเพราะฉะนั้นก็เก็บเพชรมาอัปเกรดให้เพื่อนดีกว่า โอเค ทางไหนไม่มีคน ทางนี้ไม่มีคนครับผมไป อย่าไป วิ่งแบบคนเล่นเป็น วิ่งแบบคนเล่นเป็น ปั๊บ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  แต่จริงกูเล่นไม่เป็นหรอก กูทำแบบเล่นเป็นเฉยๆ <laughs> นะครับ อันนี้อยู่เลเวล2อยู่นะฮะ โอเคครับ เพชร โอ้โห เพื่อนเราจะต่อไปใส่แล้วเนี่ย โอเค ไปเลยเพื่อน ตามบายเพื่อน ตามบาย <laughs> โอเค รู้สึกว่าสีแดงจะมานะฮะ ตรงกลางนั่นนะ สีแดงมาครับผม ไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้ว กูบินแล้วเพื่อน กูบินแล้ว กูบินแล้ว ไอ้แดงกูไปแล้วครับ โอ้โห ไอ้แดงตามมาว่ะ ชิบกายแล้วกู โอเค อัปเกรดเครื่องก่อน อย่างน้อยกูต้องได้อัปเกรดวะ นี่ อัปเกรดตามแผนครับผม โอเค เลเวล3ว่ะ ต่อไป ใช้อะไรอัปเกรด 25 โอ้ ใช้25เลยเหรอ ใช้ทอง25 เยอะเกิน <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ใช้ทอง ใช้เพชรนะ เพชร25นะครับ ซึ่งก็เราเอามาอัปเกรดที่ฐานได้ปะ นี่ต้องใช้25เหมือนกันวะ25ในการอัปเกรด สวัสดีเพื่อน นายมาทำมันตรงนี้ฮะ นายไม่ไปเฝ้าเตียงนู่นนะ ไป เอาดาบมาหน่อยแล้วกันนะฮะ ดาบ64เพชรเลยเหรอ ป๊าดใส่หลายเถอะวะ <laughs> ใส่หลายแท้ แพงจุงเบยเลยแบบนี้ นะครับ โอ้64เพชร แพงเกินบางทีนะ pickaxe 5ทองนะ pickaxe ดีๆมาใช้แล้วกัน พยายามอย่าตายเอานะฮะ มี Ender Pearl ด้วย 64เพชรแม่งแพงจัด แพงจะจัดนะฮะ <laughs> จะจัดเลยทีเดียว เอ้ย โอเค ค่อยเก็บของมา อัพเครื่องเอาแล้วกันนะครับ จะว่าไป โอเค ใช้25ใช่ไหม25ไม่มีปัญหานะ ถ้ามันแบบไปฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ โอเค เพื่อนเราก็ไปบวกทีมอื่นแล้วนะฮะ ซึ่งก็ โอ้โห แม่งเยอะ แม่งเยอะ กูกลับก่อน <laughs> กูกลับก่อนแล้วกันครับทุกคนครับ เยอะเยอะเยอะ แม่งตามด้วยว่ะ จิบกายแล้ว กูวิ่งไปหาเพื่อนกูแป๊บ เอามันวิ่งกลับแล้ว ไม่กล้ามาอะโดเอ้ย ไม่กล้ามานะเด้25 แต่ตอนนี้ผมมี15ว่ะ เดี๋ยวผมไปอัพเกาะก่อนแล้วกันนะ อัพเกาะ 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 เอาเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ทำไมมันเหมือน โอ้ยมีสีเหลือง โอ้ย ตัววิลเลจเจอร์ ผมนึกว่าอะไร สีเหลืองๆ ใช้เพชร5ก้อน ไม่อะ โอเค เพชรผมจะเก็บไว้อัพไอ้นั่นนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ไว้อัพ อัพ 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 อัพเครื่อง อัพเครื่องให้มันเต็มก่อน แล้วก็ค่อยเอามาใช้ นะ ต้องเอาไปลงทุนก่อนใช่ไหม ได้เงินมาต้องเอาไปลงทุนก่อน เอามาใช้ทีหลัง อะไรแบบนี้ นะครับ เพชร เดี๋ยวผมไปหาเก็บตรงเกาะอื่นก็ได้นะ โอ้ มัน มินิเกมนี้ มันเบสบอลเลย นะฮะ นี่เลเวล3ใช่ไหม โอเค โอ้โห ลุมกระซวกไอ้เหลือง ไอ้เหลือง บัดดีเหลือง อ่ะ บัดดีอะเหลือง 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 จะไปไหนหรอเหลือง วักดีสีเหลืองวักดีสีเหลือง โอ้ยมันจะไปเก็บเพชรก่อนผมไม่เกาะนี้เพชรต้องเป็นของพี่น้องนี่หนึ่งดอกโอเคเพชรเก็บเพชรก่อนโอเคสวยครับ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมมันตายยากจังวะโอเคตกไปค่อยตายใช่ไหมมันกินอะไรเข้าไป ตายยากจุงเบยนะฮะ โอเคเอาตอนนี้เตียงแดงแตกแล้วนะครับผมแต่เตียงเรายังไม่แตกนะฮะแต่เราก็พยายามอย่าตายอยู่ดีนั่นแหละครับ นะ ตอนนี้ก็ หมดแล้วนี่ก็แบบตามเก็บแค่แดงก็จบเกมแล้วนี่ใช่ไหม แล้วแดงอยู่ไหนวะอู้อยู่นู่นกันหมดเลยนะครับ มาก็มาเด้ อู้แต่แบบเกาะแม่งโหดจัด ประหลัดบอก เกาะแม่งโหดเดี๋ยวแป๊บนึงกูกลับไปหาเพื่อนกูก่อนได้ไหม กูกลับไปหาเพื่อนกูก่อน เย้ยมันตามผมมา เย้ยแม่งตามกูมาจิบกายแล้ว ตามกูมาทำไมครับเนี่ยโอ้โห พี่ไม่ต้องตามผมก็ได้พี่วิ่งไปหาเพื่อนกูแป๊บ นะฮะ มายังไงยังไงยังไงเอายังไง เออยังไง ยังไงอะครับยังไงอะครับเตียงนายแตกแล้วนะเว้ยอย่าซ่าอย่าซ่าจนมาก โอเคอัพดาบก่อนแป๊บนึงนะ โอเคเอาดาบมา สวยครับ แล้วก็ต่อไปคืออะไร โอเคโอเคอัพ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 เร็ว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 ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเพื่อนมึงอย่ายืนแช่เพื่อนมันมาแล้วเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย มันมาแล้วเนี่ยเพื่อนมึงอย่ายืนแช่ได้ไหม มันมาล่อมึงแล้วมึงเห็นไหมเพื่อนมึงเห็นไหมมันปีนขึ้นไปร่างบง พี่มึงมองไม่เห็นเหรอ มึงขึ้นไปหาพี่มั้งเหรอบงนั่งนา <laughs> เย้ยเฮ้ยมันจะขึ้นไปตีเตียงไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมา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 ไม่อย่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะจ๊ะน้องมันไม่ดีนะจ๊ะน้องพี่เห็นนะครับพี่มีตาวิเศษพี่มีตาวิเศษพี่เห็นหมดนั่นแหละนะครับผมโอเคตกลงไปตกลงไปบวกมัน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 เว้ยเพื่อนบวกมันกระซวกมันยูฮูยูฮูกระซวกมันเว้ยเอ้ยเอ้ยฆ่ามันฆ่ามันคิวฮิมเออไปจนได้นะฮะ โอ้ยไปสมทบเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยฆ่ามันฆ่าไอ้แดงเว้ยเอาไอ้แดงเหลือคนเดียวแล้วบวกบวกบวกมันเหลือคนเดียวแล้วเพี้ยนไปฆ่ามัน <laughs> คนเดียวแล้วถ้าฆ่ามันตายนี่เกมจบเลยนะฮะทุกคนครับจบเลยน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 ะทุกคนครับนี่นี่นี่ตีมันตีมันตีมันเย้ยมันไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเราจะไปไหนเราตีพี่ไม่โดนหรอกน้องตีพี่ไม่โดนหรอกน้องตีพี่ไม่โดนหรอกน้องโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังไงอะยังไงยังไงอะยังไงยังไง เลือดมันเหลือ10เลือดมันไม่ลดเลยวะเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้โหมันมีแอปเปิลทองเหรอเนี่ยฮะนี่นี่อันนี้อันนี้อย่างนี้กันอย่างนี้กันเอาไปนู่นละ โอเคจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเอามาแม่งมันวิ่งไปเตียงกูแล้วเฮ้ยมันวิ่งไปเตียงกูแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือ4เลือดเหลือ4เลือดเหลือ5เลือดเหลือ6เลือดเหลือ7โอ้โหไม่โดนมันวะ ข้างหลังมึงอ่ะข้างหลังมึงอ่ะมีเพื่อนกูนะ เออ เลือดมันเหลือ4นะฮะตอนนี้ น่าจะอยู่ได้ไม่นานหรอกผมบอกเลย มันอยู่บนนั้นมันอยู่บนนั้น Kill him kill him my friend yeah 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 ขึ้นไปเลย ทิ้งของให้เผื่อเพื่อนจะต้องใช้นะฮะ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วไปกระซวกมันกระซวกมันเว้ยกระซวกมันเว้ยกระซวกมันเอาแล้วเพื่อนกูโดนกระซวกแทนเลยตอนนี้นะครับผม เย้ยตีมันตีมันตกไปตกไปตกไปดิไอ้บ้าเอ้ยทำไมไม่ตกวะมึงเล่นเก่งไปไหนนะครับเนี้ยแต่เพื่อนเราเกิดใหม่ได้ปะ เออมันก็เกิดใหม่ได้นะ เพราะว่าแบบ เตียงยังไม่แตกนะฮะเตียงอื่นแตกหมดแล้วอู้ถ้าแบบเตียงไอ้นี่ไม่แตกนะผมว่าแม่งฆ่ายากจัดๆนะครับผม โอเคจะวิ่งไปไหนอะครับ มานี่ลงมาลงมาเอาแล้วมันไม่ตกเลยนะโอ้มันเดินตกเองไอ้บ้าเอ้ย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  ลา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 ไปไหนไปไหน ตายไปสักทีเถอะตายไปสักทีเถอะเออเออกูขี้เกียจตีมึงแล้วเนี่ยเออโอเคในที่สุดก็ตายนะฮะ <laughs> กว่าจะชนะโอเคครับนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ Good game well played เพื่อนชนะแบบใสๆใสๆโอ้โหเยี่ยมไปเลย